สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับนัทนะคะ นัทธนิชาพุทธบุรีค่ะ ที่ปรึกษาการขายที่นิสสันชอยละวันสาขาศาลายาค่ะ วันนี้นะคะนัทก็อยู่กับนิสสันนาวาร่าค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่น Black Edition ค่ะ จะเป็นแคปเกียร์ธรรมดานะคะ เดี๋ยวนัทจะพาชมรอบคันนะคะว่ารุ่นนี้มีชุดแต่งมาจากโรงงาน จะสวยถูกใจคุณลูกค้าหรือเปล่า เดี๋ยวไปชมรอบคันพร้อมๆกันค่ะ
I will always remember the day you kissed my lips, light as a feather. And it went just like this. No, it's never been better than the summer of 2002. We were only 11, but acting like grown-ups, like we are in the present. Drinking from plastic cups, singing love.
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าหลังจากที่ชมตัวรถรอบคันไปแล้ว วันนี้นะคะนัดก็มาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษค่ะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 19,000 บาทเท่านั้นค่ะ หรือว่าลูกค้าจะเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษ 0%ผ่อนนานสูงสุดถึง 48 งวดค่ะ หรือใครอยากสอบถามยอดดาวน์ยอดผ่อนนะคะ ทักมาสอบถามแคมเปญพิเศษกับนัดได้เลยค่ะ ส่วนวันนี้นัดขอตัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ